คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณพเยาว์รมสถิตศรัทธาของคุณสรินทีนาบำรุงศรัทธาของคุณสลีลาศรีแสงศรัทธาของเด็กชายชาลีโจรนาบำรุงร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณพเยาว์พรหมสถิตให้คุณสรินทีนาบำรุงให้คุณสลีลาศรีแสงให้เด็กชายชาลีโจรนาบำรุงทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ มีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นวันศุกร์รายการตามทางพระพุทธเจ้าวางเว้นไปหนึ่งคืนนะครับพบกันในคืนวันเสาร์จะเป็นศรัทธาของคุณไว้ตายลุจิพลพัฒน์พร้อมลูกหลานรับเป็นเจ้าภาพอ่ะก็จะได้อนุโมทนากับศรัทธาของคุณไว้ตายลุจิพลพัฒน์พร้อมลูกหลานกันในคืนวันเสาร์นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้า ต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
แต่ผมอยากให้ศรัทธาคำสอนของพุทธเจ้าไว้ ที่ไหนก็ได้นะฮะสอนให้ตรงคำสอนของพุทธเจ้าเท่านั้น เราจะได้ไม่เดินทางผิดกันนะ อ้าวดูก่อน พุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลาย พุทธเจ้าพูดกับใครฮะ พูดกับภิกขุ ใช่ไหมฮะ แล้วภิกขุต้องเป็นพระไหมฮะ อ้าว เรื่องนี้มีเรื่องใหญ่นะฮะ เราว่าพระเจ้าพูดกับพระเพราะพระเจ้าคำว่าภิกขุทั้งหลาย ค่ะแต่ในปิฎกใช้คำว่าภิกษุทั้งหลาย ผมใช้คำบาลีใช้คำว่าภิกขุทั้งหลาย ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย พระพุทธเจ้าพูดกับปัญจวัคคีย์โดยที่ปัญจวัคคีย์ยังไม่ได้บวชเลยใช่ไหมฮะ อ้าวพระเจ้าพูดกับปัญจวัคคีย์ไม่ได้ว่าพระเจ้าไม่ได้ว่าดูก่อนปัญจวัคคีย์นะ เราสังเกตจากปฐมเทศนาครั้งแรกพระเจ้ากล่าวว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลาย อ่า นะฮะ ใช้คำว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลายทั้งหมดเลย ดูก่อนภิกขุทั้งหลายทางนี้บรรพชิตไม่ควรเสพอ่ะ มีทั้งภิกขุมีทั้งบรรพชิตใช่ไหม จากนั้นปัญจวัคคีย์เป็นทั้งภิกขุเป็นทั้ง ปัพพชิต ทั้งทั้งที่ยังไม่บวชธรรมวิจารเรียกว่าภิกขุ เพราะความหมายของคำว่าภิกขุนั้นมีอยู่สองอย่าง ภิกขุแปลว่าผู้เห็นภัยในการเวียนว่ายเวียนตายเวียนเกิด กับผู้ผู้ที่ขอเขากิน พูดเป็นภาษาชาวบ้านนะนะ เพราะนั้นภิกขุในธรรมวินัยนี้จึงมีความหมายสองอย่าง นะต้องบิณฑบาตเลี้ยงชีพ ด้วยลำแข้งของตนเอง ใช้คำว่าลำแข้งของตนเองพระเจ้าตรัสเองนะฮะ อ่าพระเจ้าเนี่ยไม่ให้ใครบิณฑบาตเลี้ยงพระเจ้านะ ต้องไปบิณฑบาตด้วยลำแข้งของพระองค์เอง เป็นแบบอย่าง นั่นก็ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็แปลว่า ต้องมีชีวิตอยู่ด้วยการบิณฑบาต สองเป็นผู้มีเห็นเป็นผู้เห็นภัยในการเวียนว่ายเวียนตายเวียนเกิด ฉะนั้นเราเรียนธรรมะตัวนี้พระเจ้าจะใช้คำว่าภิกขุทั้งหลาย เราเห็นภัยในการเวียนว่ายเวียนตายเวียนเกิด จึงไม่ผิดในคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะเราเห็นแล้วว่าการเวียนว่ายเวียนตายเวียนเกิดเนี่ยเป็นภัยของชีวิต นะภัยของชีวิตนะ อยู่แค่ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกนะ หายใจเข้าแล้วไม่หายใจออกก็ ตายแล้ว นะหายใจออกแล้วไม่หายใจเข้าก็ตายแล้วจึงต้องตามรู้หายใจเข้าแล้วก็ตามรู้หายใจออกนะคือผู้เห็นภัยในการเวียนว่ายเวียนตายเวียนเกิด ย่อมตามรู้เห็นกายในกายเนืองๆอยู่นั้นเป็นอย่างไรตั้งคำถาม ย่อมตามรู้เห็นกายเนืองๆนะเห็นกายในกายเนืองๆอยู่นั้นเป็นอย่างไร ตั้งคำถามแล้วก็หาคำตอบ อิทะภิกขเวภิกขุอรัญญคโตวา รุกขมูลโตวารุกขมูลคโตวา สุญญาคาระคโตวา คำแปลเลยก็แล้วกันนะ ที่ต้องยกบาลีมาเพื่อที่จะได้โอ้เนี่ยพระเจ้าตรัสไว้อย่างนี้อย่างนี้นะสัญชัยไม่ได้พูดเองหรือใครไปพูดก็ไม่ได้พูดเองนะเขาเอาคำสอนพระเจ้ามาตัดมาพูด ก็แปลว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ ไปสู่ป่าก็ดี ไปสู่โคนไม้ก็ดี ไปสู่เรือนร้างว่างเปล่าก็ดี ไอ้คำว่าก็ดีก็ดีก็ดีเนี่ยผมพูดอยู่เสมอใช่ไหมฮะ เป็นสำนวนของผู้แปล แล้วจะเปลี่ยนซะก็ได้ไม่ผิดหรอกครับ เปลี่ยนก็ได้เพราะคำว่าก็ดีก็ดีเนี่ยเป็นสำนวนของผู้แปลเราจะเปลี่ยนก็ได้ นะภิกขุในธรรมวินัยนี้ไปสู่ป่าก็ได้ ไปสู่เรือนร้างว่างเปล่าก็ได้ไปสู่โคนไม้ก็ได้ อย่างนี้ได้ไหมฮะ เอออย่างนี้เราเปลี่ยนนี้ก็ได้นะหรือจะว่าฆ่าสัตว์ก็ดี ก็เลยฆ่ามันซะเลย <laughs> ลักทรัพย์ก็ดีเลยลักมันซะเลย <laughs> เราก็เปลี่ยนซะนะ ฆ่าสัตว์ก็บาปลักทรัพย์ก็บาปผิดในกามก็บาปนะดื่มสุราก็บาปพูดปดก็บาปอย่างเงี้ย เช่นเดียวนะครับ <coughs> คำว่าก็ดีก็ดีเนี่ยมันเป็นสำนวนของผู้แปลบาลี ฉะนั้นเราก็รู้อ๋ออันนี้เป็นสำนวนผู้แปลบาลี นะพระเจ้าตรัสว่าภิกขุในธรรมวินัยนี้ไปสู่ป่าก็ได้ ไปสู่เรือนไปสู่โคนไม้ก็ได้ หรือไปสู่เรือนร้างว่างเปล่าก็ได้นะไปทำอะไร นิสีทติปัตปัลลังกังอาภุชิตวาอุชุงกายังปณิทายะปริมุขขังพระติง อุปัฏฐเปตวาแปลว่าอะไร นั่งคูบัลลังก์ นั่งคูบัลลังก์บัลลังกังนะฮะอาบาลีใช้คำว่าบัลลังกังแปลว่านั่งคูบัลลังก์คือขัดสมาธิ ขัดสมาธิก็นั่งขัดสมาธิ ขัดสมาธิหรือขัดสมาธิ อะ ขัดสมาธิ เอาอะไรไงยุ่งเลยฮะเห็นไหม ผมนึกแล้วต้องมีคนเข้าใจคลาดเคลื่อน อ่า นั่งสมาธิ นั่งขัดสมาธิ นั่งขัดสมาธิทำสมาธิ เขียนเหมือนกันนะฮะ ถ้าเราอ่านไม่ถูกก็จะเป็นว่า นั่งสมาธิทำสมาธิ นั่งขัดสมาธิทำสมาธิ นั่งขัดสมาธิไม่ถูกต้อง เพราะสมาธิขัดไม่ได้ ใช่ป่ะ สมาธิขัดไม่ได้ นั่งขัดสมาธิ ทำสมาธิ ไม่ใช่จะกลายเป็น นั่งขัดสมาธิทำสมาธิเอ๊ะ แสดงว่าอยู่ไม่เฉยและขัดตลอด นะ นั่งคูบัลลังก์ก็คือนั่งขัดสมาธินะฮะ นะนั่งกายให้ตรง ดำรงสติไว้เฉพาะหน้า แสดงว่า นะ ในการปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าตรัสโดยเฉพาะนี่เรื่องเราจะพูดถึงเรื่อง อานาปานสติ เป็นข้อแรกนะฮะ อานาปานสติ นะกายานุปัสสนาสติปัฏฐานนะมีอานาปานสติมีมีอิริยาบถสี่อิริยาบถย่อย นี่พระเจ้าชี้แจงเรื่องอานาปานสติซะก่อน อานาปานสตินั้นต้องถือหลักนะคะหลักบาลีที่เจ้าตรัส นิสีทติ ปัลลังกัง อาพุชชิตวาอุชุงกายังปณิทายะปริมุขขัง สติงอุปัฏฐเปตวานั่งคูบัลลัง คือนั่งขัดสมาธิ ตั้งกายให้ตรงดำรงสติไว้เฉพาะหน้า อ่ะเอาเป็นว่ารูปแบบของการปฏิบัติอานาปานสติมีนะฮะ อ่า ไปสู่ป่าก็ได้ ไปที่โคนไม้ก็ได้ ไปที่เรือนร้างว่างเปล่าก็ได้ แล้วถ้าเรือนมันไม่ล้างจะทำไง อ้าวถ้าเรือนไม่ล้างจะทำไง ก็ทำให้มันล้าง ว่างเปล่า นั่นหมายถึงมันไม่มีคนใช่ไหม ไม่มีคนนะเรือนร้างที่มันที่ไม่มีคนอยู่อาศัย อันบ้านเราก็ทำให้เป็นเรือนร้างได้คืออยู่คนเดียว นะว่างเปล่าไม่มีใครอยู่ด้วยแม่ดีมาก ถ้ามีอยู่ด้วยเดี๋ยวคลุกคลักกวาดโน่นคลุกคลักกวาดนี่ตรงเป้งโป้งเป้งเดี๋ยวโขลกน้ำพริกเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดไม่เป็นอันจะทำสมาธิ <coughs> หัวใจสำคัญของการเจริญอานาปานสติต้องนั่งคูบัลลังก์ขัดสมาธินั่นแหละครับตั้งกายให้ตรงทำไมต้องกายให้ตรงครับ ลมหายใจเข้าออกนั้นต้องการความตรง ถ้านั่งหลังขดหลังงอแล้วนะอึดอัด ดำรงสติไว้เฉพาะหน้านะหมายถึงว่าต้องมีสติไว้ตลอดเวลา นะ อันนี้เรื่องของการปฏิบัติ โสสโตวะอัสสสติสโตปัสสสติ นะ มีสติหายใจเข้า เอาละท่านผู้ชมที่เคารพครับ ถึงบทที่เราจะต้องศึกษาให้เข้าใจซะก่อนแล้วค่อยปฏิบัตินะฮะ อานาปานสติเรามีบทเรียนศึกษาให้เข้าใจซะก่อนแล้วค่อยทำ เมื่อเราศึกษาเข้าใจแล้วทำเนี่ยมันทำถูกทำง่าย เข้าใจด้วย ถ้าเราศึกษาเข้าใจดีแล้วลงมือปฏิบัติแล้วเนี่ยมันตรงอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนได้แล้วก็มันปลื้มใจมันมั่นใจมันแน่ใจเลยไม่ผิดเนี่ย มันมั่นใจฉะนั้นจึงต้องหยิบยกมาเรียนมาศึกษากันตะไหนๆเรียนมาถึงโพธิปักขิยธัมมะเลยนะฮะ ธัมมะที่นำไปสู่ความรู้แจ้ง ซึ่งอริยมรรคอริยผล ให้เข้าใจสักปัฏฐานหนึ่งเท่านั้น ในปัฏฐานหนึ่งเอาสักข้อสักข้อหนึ่งสามารถทำได้ทันที ผมก็เลยเห็นว่าอานาปานสติเนี่ย เพราะเราไม่ต้องไปทำอุปกรณ์ อุปกรณ์ในการทำกรรมฐานนั้นมีอยู่แล้วคือลมหายใจเข้าลมหายใจออก เพียงแต่ว่าเรารู้วิธีจะเอาลมหายใจเข้าใจออกที่เราใช้ประจำอยู่เนี่ยมาทำกรรมฐาน คือปกติเราก็หายใจเข้าใจออกอยู่แล้ว แต่มาเรียนศึกษาให้เข้าใจว่าหายใจเข้าจะวางใจยังไงหายใจออกจะวางใจอย่างไร พอเราวางใจรู้วิธีการวางใจถ้าเข้าใจออกแล้วก็เริ่ม หาหาสถานที่ ว่าง วาง แล้วก็ปฏิบัติตามอย่างที่พระเจ้าตรัสนั่งขัดสมาธิ นะ ตั้งกายให้ตรง ดำรงสติไว้เฉพาะหน้า สูตรเลยนะฮะนั่งขัดสมาธิ ตั้งกายให้ตรง ดำรงสติไว้เฉพาะหน้า มีสติหายใจเข้า รู้จักสติแล้วใช่ไหม เออ นั่นระหว่างมีสติหายใจเข้ากับหายใจเข้าแบบไม่มีสติมันเหมือนกันหรือต่างกัน ในชีวิตประจำวันเราไม่รู้คิดอะไรต่ออะไรไปเรื่อยๆ หายใจเข้าก็ไม่รู้หายใจออกก็ไม่รู้มันเป็นปกติไปแล้ว แต่ตอนนี้ผิดปกติแล้วนะครับ ต้องมีสติซะก่อนจึงค่อยหายใจเข้า มีสติซะก่อนจึงค่อยหายใจฝึกในขั้นต้นเลยนะฮะ มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก ถ้าหายใจเข้าไม่มีสติถือว่าใช้ไม่ได้ หายใจออกไม่มีสติก็ใช้ไม่ได้ ฉะนั้นเรื่องสติจึงต้องฝึก ต้องรู้จักสภาวะของสติก่อน สติคือ ระลึก อยู่ที่ อารมณ์ ตอนนี้เรามีอะไรเป็นอารมณ์ครับลมหายใจ ดังนั้นก่อนจะหายใจเข้ามีสติระลึกอยู่ที่ลมหายใจเข้า อ่ามีสติระลึกอยู่ที่ลมหายใจเข้า หายใจออกมีสติระลึกอยู่ที่หายใจออกพุทธศาสนามีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก นี่ขั้นที่หนึ่งเลยนะ จะต้องมีสติทุกครั้งที่หายใจเข้าต้องมีสติทุกครั้งที่หายใจออก นี่คือขั้นที่หนึ่งนะ ฝึกให้ชำนาญก่อนนะฮะทั้งหายใจเข้าก็มีสติหายใจออกก็มีสติและแยกสภาวะได้ด้วยว่าตรงนี้เป็นลมหายใจตรงนี้เป็นสตินะฮะ ต้องรู้ด้วยฮะตรงไหนเป็นตัวสติตรงไหนเป็นลมหายใจเข้าเพื่อแยกสภาวะสองอย่างให้ได้ เพราะตัวสติเนี่ยเป็นตัวระลึก ลมหายใจเข้าเป็นตัวถูกระลึก สติเป็นตัวระลึกนะฮะลมหายใจเข้าเป็นตัวถูกระลึก ฉะนั้นหายใจเข้า สติระลึกอยู่กับการหายใจเข้า หายใจออกสติระลึกอยู่กับลมหายใจออก เอาละนี่ขั้นที่หนึ่งนะฮะ ต่อไปขั้นที่สอง ทีคังวาอัสสัสโต ทีคังวาอัสสะสันโต ทีคังอัสสะสามีติ เมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้ว่าเราหายใจเข้ายาว หายใจออกยาวก็รู้ว่าเราหายใจออกยาว นี่รู้ไงว่าสั้นรู้ไงว่ายาว อ่าตรงนี้นะต้องฝึกแล้วก่อนนะฮะ ขั้นที่หนึ่งหายใจเข้าลมกระทบ หายใจออกมีสติ แล้วจึงหายใจออก หายใจเข้ามีสติหายใจเข้าหายใจออกก็มีสติหายใจออก การที่หายใจเข้ายาว ก็รู้ ว่าหายใจเข้ายาว หายใจออกยาวก็รู้ ว่าหายใจออกยาวรู้ไงว่าสั้นยาว รู้ไงหายใจเข้ายาวหายออกยาว รู้ตรงที่มันกระทบนาน รู้ว่ายาวเนี่ยรู้กระทบไม่มีเชือกไปวัดไม่มีเส้นไปวัดหรอกครับ ลมกระทบ สั้นก็เรียกว่าลมหายใจเข้าสั้น ลมกระทบยาวก็เรียกลมหายใจออกยาว การหายใจเข้ายาวคือลมกระทบ ต่อเนื่องกันยาว บางทีเขาใช้คำภาวนาช่วยแล้วนะ หายใจเข้าลมกระทบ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  รู้ลมกระทบอยู่ตลอดเวลา หายใจออกลมกระทบเรารู้ลมกระทบตลอดเวลา ให้จิตอยู่เนี่ยอยู่กับลมกระทบตลอดเวลา แต่นั้นหายใจเข้าลมกระทบยาวก็รู้ หายใจออกลมกระทบยาวก็รู้ที่หายใจเข้าก่อนนะฮะหายใจเข้ายาวก็รู้ที่คังวปัสสันโตที่คังปัสสามีติปชานาติเมื่อหายใจเข้าออกเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาว นะ เข้ายาวก็รู้ ออกยาวก็รู้ รู้ รู้ตรงที่มันกระทบ ต่อเนื่องกันยาว ทีคังวาปัสสะสันโตทีคัง ปัสสะสามีติปชานาติ อ่ะหายใจออกยาวก็รู้ว่าเราหายใจออกยาวนะ ก็เมื่อหายใจเข้าสั้น นะละสังรัสสังวาอัสสสันโต รัสสังอัสสสามีติปชานาติ เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น ชัดนะฮะ ไม่ใช่กล้อมแกล้มนะ คิดเอาเองก็ไม่ได้นะ ต้องเอาความชัดเจนของลมกระทบ นะตัวนี้สมาธินะฮะต้องเอาความชัดเจนของลมกระทบ จนแสดงว่าหายใจเข้า มีสติ จับสูตรไว้ก่อนนะมีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก สติมีก่อนหรือลมมีก่อน อ่านี่นี่จับหลักไว้นะฮะ <coughs> พระพุทธเจ้าตรัสว่ามีสติ หายใจเข้า มีสติหายใจออก ต่อไปก็มีสติหายใจเข้ายาวก็รู้ มีสติหายใจออกยาวก็รู้ ตกลงฮะสติต้องเป็นประธานนะ สติเป็นตัวรู้ อารมณ์เป็นตัวถูกรู้ ฉะนั้นอารมณ์ที่ออกมาต้อง มีสติเป็นตัวกำหนดรู้ตลอด ชัดเจนตลอด เพราะฉะนั้น จะต้องสังเกตนะมีสติหายใจเข้า สติต้องอยู่กับลม พอได้ยินเสียงแกลแป้นหนึ่ง สติไปไหมฮะ ไปแล้วไปเลย ใครมาวะ ไม่เอาแล้วลมไม่เอาแล้วนะ อ้าวใครมาวะ เอ๊ะแกลแบบนี้ไม่เคยได้ยินอ่าเนี่ยต่อเลยนะไม่เอาแล้วไม่กลับมาที่ลมแล้ว <coughs> มักจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมฮะ นี่แหละฮะ ฉะนั้นผู้ที่เจริญสติปัฏฐานเนี่ย จึงจะต้องมีสติเป็นประธาน เอาสติเป็นประธานในการหายใจเข้าเอาสติเป็นประธานในการหายใจออกไม่ใช่การหายใจเข้าเป็นประธานสตินะ มารู้ทีหลังไม่ได้ นะมีสติ นะฮะ รู้ตาม ลมหายใจเข้า มีสติ รู้ตามลมหายใจออก นะจะต้องรู้ตามตามรู้ตลอด ทั้งหายใจเข้าทั้งหายใจออกต่อมาก็เพิ่มเป็นหายใจเข้ายาวก็รู้ หายใจออกยาวก็รู้นะ อ่ะต่อไปนะฮะ นะต่อไปรับสังวาปัสสสันโตรับสังปัสสสามีติปชานาติ เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น ตอนนี้เข้าใจเป็นที่เข้าใจแล้วนะฮะเข้าใจแล้วตัวนี้ นะต่อไปครับ สัพพกายปฏิสังเวที อัสสะสิสามีติสิกขติ เอาแล้วนะฮะย่อมสำเนียกว่าเราจักเป็นผู้กำหนดรู้ตลอดกองลมหายใจ ทั้งปวง และจึงค่อยหายใจเข้า กำหนดซะก่อนว่า เราจะกำหนดอาณาจักรต้องเป็นผู้กำหนดรู้ตลอด
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามและฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณพยาวพรหมสถิตศรัทธาของคุณสรินทีนาบำรุงศรัทธาของคุณสลีลาศรีแสงศรัทธาของเด็กชายชาลีโจรนาบำรุงร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับและคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันเสาร์นะครับคืนวันเสาร์จะเป็นศรัทธาของคุณไว้ตายรุจิพลพัฒน์พร้อมลูกหลานรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันเสาร์นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณพยาวพรหมสถิตคุณสรินทีนาบำรุงคุณสลีลาศรีแสงเด็กชายชาลีโจรนาบำรุงและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย